เอาโดนฮะโดนอย่างนี้สวยฮะเออคำเตือนวิดีโอนี้ห้ามเด็กต่ำกว่า18ปีรับชมคนเดียวแต่5คลิปนี้มันยอดเยี่ยมและเท่มากก็เรียกเพื่อนพ<ม>ี่น้องปู่ย่าตายายพี่น้องชาวโรคชาพูโตทุกๆท่านมารับชมกันได้เลยนะครับผมกาสวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะวันนี้เรามาเจอกัอนอีกแล้วสเติโวูนเอโนหนงอะ วันนี้ผมพามาเจอกับไรนิ่งรูเรียนนะฮะหรือไรูเรียนสายฟ้านั่นเองเออดูเชิญไปก่อนนะตาเนี้ยดูเชิญไปก่อนนะไม่รีบนะมาดูนะว่าสูตรของผมมันล่นกันยังไงนะเออ,อยิงหนึง่งเดิมโอ้โหูใคอะนี่สิหกห้า 26นะลงเป็นเลข26นั่นเอง26ต่อไปเลขต่ำเลยฮะไปแดงเลยอนี่นี่เฮ้ยแล้วทำไมผมโอ้โหผมลงเกินไหมฮะท่านผู้ชมผมลงเกินไปนะเอาดี ยิงเลขกลางมันหมดเลยม้นงไปยิงเลขกลางหมดเลยแต่ผมว่ามันยังไงก็ต้องออกแดงฮะสะกอร์บอกอย่างนี้ล่าสุดยี่หกออกไปหนึ่งนี่ไงยี่แปโอ้โยยี่แปดรโอ้โยอย,อย,อยีปดคยโเดดเดไดไม่ต้อง รีบเกินไปนะเมื่อกี้เรารีบเกินไปนะขอแก้แดงขอเอ้ขอแก้ดำไปเลยตอนนี้ไม่ทันนะขอแก้ดำไปก่อนนะเอาคืนก่อนนะขอแก้ดำคืนไปห้าพันก่อนกูเสียไดายจัดจี่แปดคูณหนึอ ไม่ได้ใกล้เคียงอะไรเลยเออลงอะไรขอแค่ดำสามสามสวยครับท่านผู้ชมสวยเออเอาคืนก่อนครับเอาคืนก่อนคืนก่อนนะตานนี้ไปแดงฮนะท่านผู้ชมตานนี้ไปแดงไป <พ uka> เออเออเอ้ยจะเหม่งไอ้พวกลงคู่ <ś c oughs> จะเหม่งคู่นะ <ś c oughs> ยิงเยอะอยู่แล้วรอบนี้เลย <ś c oughs> โอ้โหวิ่งมาดีมาดีมาดีไม่มีตัวที่กูลงไปเลย <ś c oughs> สามสิบเอ้าโดนครับโดนโดนโดนมาดีโดนโดนโดน,โดน,โดนมาดี ขอ,อยกไปแดงซ้ำนะผมบอกไว้เลยว่าขอ,อยกไปแดงซ้ำนะนีไ่ไปแดงซ้ำไปแดงซ้ำผมรู้สึกได้ว่ามันจะมาอืออือผมรู้สึกได้ว่ามันจะมาอือย้ำไปเลยฮะย้ำจุดเดิมไปเลยเออ,อยังไงเออแฟนยี่สิบสี่โอ้โหไม่มีอะไรใกล้เคียงเลย ไม่มีอะไรใก้เคียงนะ26ค่ฮะโอ้โหเปล่าครับอันนี้เปล่าจ้าจงๆไปดูเดียวจังวะเออไปดำไปต่อฮะเออไปสูงหน่อยไปสูงหน่อยไปสูงหน่อยครับ ทำไมเลขมันดูนับเร็วๆจังเลยไปสูงเลยฮะล่าสุดมันยี่สิบหกแล้วไปสูงฮะผงเลยไปสูงตามไว้ก่อนนะนี่ไง2ยี่สิบดำยี่สิบดำโอ้โหไม่ได้ลงนะท่านผู้ชมเฮ้ยขายไปแถวเดียวเองเฮ้ยมาตุนห0้าพัน้รีบร้อนเหลือเ,ลเกินแดงฮะรอบนี้แดงไงก็แดงน,นะแต่ไปเลขกลาง เลขกลาง,งเออกดมัวม่วๆไปเลยไปก่อนๆนะต้องทำเวลาเลขกลาูโอ้ยเลขกลางฮะเลขกลางเลขกลางเอามาดิยี่สิบสามมึงอะรู้เรื่องเลยเฮ้ยสิบแปด เอ้าโดนฮะโดนอย่างนี้สวยฮะเอ้ยบอกให้ท่านเล่นเลขกลางกลางกลางแดงย้ำไปฮะท่านผู้ชมแดงย้ำไปนะแดงย้ำไปแล้วตอบไปด้วยเลขสูงนะ <c> <c> เลขสูงอุ้ยมันบอกมันอยากให้ไปเลขนั้นอนะ่ะอันนั้นไปเออมันอยากให้ไปเลขนั้นนะก็เราก็ไปเจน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  ยิงเด้อะไรยิงเลขกล่าวสามเอ็ดโอ้โหแม่งดีดำหมดเลยใจคอไม่ดีเลยฮะท่านผู้ชมสิบเอ็ดครับแดงฮะสวยอยู่ฮะเออหนึ่งโอ้ตามไม่ค่อยดีฮะตามไม่ค่อยดีขอภัยด้วยเออว่าดีแต่ก็ถูกอะเออแดงไปอีกฮะท่านผู้ชมแดงไปอีกเลขกลางฮะเลขกลางๆ กลางๆก,กลางนะก,นกลางๆไว้ก่อนเออเล็กก,กลางๆไว้ก่อนว่ยังไงสายฟ้ายิงมาแล้วยี่สหฮะคือแต่ผมไม่ได้ลงไ้นะขอแค่แดงไว้ก่อนขอแค่แดงไว้ก่อนนะเออนี่โอ้โหไอ้เหี้ยมเมื่อกี้ลงแดงไปแล้วฮะแต่ดีดไปสามสามเฉยเลยเวนเออ ได้หมื่นหึงแล้วนะไม่เล่นเซนหน่อยแล้วกันนะเออ Let's go Let's go เออ Let's go Amazing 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 a a m z สามสามมันก็ต้องมาได้กลางๆดิวะเออ เพาสมสิันก็ต้องเลขกลางๆมันต้องเลขที่เราลงไว้อยู่แน่นอนเลยยี่สิบเจ็ดมาดิยี่สิเจ็ดมาดินี่ไอ้อ้ยยี่สิจดริงด้วยยี่สิบเจดริงด้วยโอ้ยไงโอ้ยได้คูณห้าสิบห้าแต่เบาไว้หน่อยอีกเซจลงเซตีหกร้อยแล้วกันนะอืออืออือโปรยฮะโปยหะช็อตนี้โปย โอ๊ยโรย <700 S 2> โเกินฮะแง <สะ S 2> ่ของจริงจัดของจริงจัดผมบอกแล้วสา,สามสามสามหกนะมไม่มีใครเคียงกูเลยสามเอ็ดสามสี่แปดครับโดนแดะฮะไม่เป็นไรฮะเราพอละฮะ ได้กำไรมาหมื่นสี่ Evolution X e No หนึ่งก็ก่ขอบคุณแต่เพียงเท่านี้นะเนี่ยสูตรผม่มันแน่นอนอยู่แล้วเออแน่นอนอยู่แล้วบายนะทุกทัาน,นะขยายโบวเรสกีดับเกะิ้ลไรออ้คือดับเบิคอมเมนต์นบอกมบัลลาดเลยเด้เอ,อ